แม่ให้อภัยลูกได้นะที่หลอกแม่ แต่แม่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองเชื่อลูกมากไปและเชื่ออะไรง่ายเกินไปอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้นะเธอบุหรี่ไฟฟ้าเขาทำแปลกๆเยอะมากเลยนะ มีทั้งเหมือนของใช้ของเล่น ล่าสุดฉันเห็นเป็นแฟลชไดรฟ์ก็มีนะเธอ เธอต้องตรวจดูของเล่นเจ้าซันดีๆนะ หมูตุ๋นลูกรักของฉันน่ะบอกว่าเจ้าซันมีของเล่นแปลกๆเยอะเลย
โอ้ยคิดมากนะพี่หน่อย เจ้าซันของชมพู่เนี่ยไม่มีทางเป็นแบบนั้นหรอก ลุกอีกแล้วไม่เคยจะเก็บให้เรียบร้อยเลย
ล่าสุดฉันเห็นเป็นแฟลชไดรฟ์ก็มีนะเธอ เธอต้องตรวจดูของเล่นเจ้าซันดีๆนะ
แม่ ให้อภัยลูกได้นะที่ลูกหลอกแม่เนี่ย แม่จะให้โอกาสลูกปรับปรุงตัว แม่ขอให้ลูกเชื่อแม่นะลูก เลิกซะเถอะนะ เพราะถ้าหนูติดไปอ่ะ แล้วหนูเป็นอะไรขึ้นมา แม่อยู่ไม่ได้นะเจ้าซัน เพราะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะลูก รับปากกับแม่ได้ไหมอ่ะ
ครับ
ดีมากลูก